ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Granadoespada ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอส Realman Daisy กับ เกมอะไรล่ะ พูดชื่อเกมไปแล้วตอนแรกโถถัง ก็อยู่กับกานาโดนั่นแหละสำหรับวันนี้ก็จะมาคลิปรีวิว skill น้อง Beretta นะครับ โดยที่ ผมจะมีแค่ stand ธรรมดานะ ไม่มี stand rare นะครับ เดี๋ยวก็จะลองใช้ stand ธรรมดาให้ดูเนาะ โดยที่เริ่มที่ skill ติดตัวละกัน Provision เหรอ 600 วินาทีนะครับ Attack Rate บวก1แล้วก็ Attack เพิ่มตาม ในคำว่า skill ในที่นี้มันคือค่า DEX เนาะ DEX คูณ 0.3 มากสุด 60% แล้วก็โจมตี monster นะครับ เพิ่มขึ้นตาม DEX เนาะ สูงสุด 30% แล้วก็ pen เพิ่มขึ้นตาม DEX สูงสุด 30% เช่นกันไม่ใช่ 30% ดิ 30 หน่วยนะครับ กดแล้วก็ อุ๊ย ทันแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะเพิ่ม pen นะ จะสังเกตว่ามันเพิ่มมาประมาณ 30 หน่วยอะไรประมาณนี้ นิดนึงใช่ไหม90 30อ๋อ มันไม่ถึงเพราะว่า stat ผมไม่ถึงเนาะโอเค แล้วก็ มาดูที่ skill กันดีกว่านะครับ skill แรกครับ Illusion นะครับ เมื่อได้เติร์ดเมื่อไรคาถา Inner Bullet cooldown จะ reset Inner Bullet มันคืออะไรอ่ะอ๋อท่านี้ใช่ไหม มันเป็นท่าอะไร ท่ากระโดดอ๋อ ก็คือเป็น อมตะชั่วคราวเนาะกระโดดโอเค skill โจมตี skill แรกนะครับโจมตี 2,120% นะครับทะลุเกราะ 20เก็บได้ 2 ครั้งเนอะ cooldown 12 วิ ใช้ปุ๊บ reset cooldown ทันทีตอนไล่จะเป็นอมตะนะครับ 60% Fatal Wound นะครับแล้วก็ โจมตีแรงขึ้นตาม สถานะ เซเล อะไรเนี่ย Celerity เหรอ สูงสุด 3 เท่านะครับแล้วก็ตอนไล่จะได้ค่า buff เนี้ยบวก 1 นะมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะได้อันนี้บวก 1 เวล ถ้าเรากดซ้ำมันก็จะ เป็น2เวลใช่ไหมโอเค เดี๋ยวลองขอดู buff เวล3หน่อยสิ เวล3ก็จะได้ Attack 30% Crit Damage 18% รู้สึกจะตันเวล5นะไปที่ skill ต่อไปกันก่อน skill ที่3นะครับ Confusion 3,359% จอกอ80อุ้ยขออภัยก็เหมือนกัน ถ้า อยู่ใน buff นี้จะแรงขึ้นนะครับสูงสุด3เท่า อย่างนี้ใช่ไหม ก็จะเป็น4และ ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมันตัน 5 นะ ใช่ไหมเอ่ยใช่อันนี้ไง คือถ้า buff เต็ม 5 แล้วเนี่ยจะได้ Monster Damage 50% Crit Damage 30% Moving Speed Limit บวก 1 แล้วก็ Moving Speed บวก 20%นะครับ ก็หลังคือเราจริงๆเราลำใส่พื้นเพื่อเก็บ buff ได้นะเนี่ยใช่ปะเหมือนมันจะไม่ต้องโดนก็ได้ปะ คือเราลำใส่พื้นได้เนาะเก็บ buff ให้ครบแล้วค่อยไปยิงนะ มีเฟอร์ทวูดด้วยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ skill ที่ 4ครับอะไรเนี่ยคาปิทอมโบนะ 2,240%เจาะเกราะ 60 ใช้ได้ 2 ครั้งเนอะ cooldown 15 วิ เหมือนกันแรงสุด 3 เท่านะครับ Stand ธรรมดาจะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ก็คือแรงสุด 3 เท่านั่นแหละ แล้วก็ skill ulti นะครับ 2,240%เจาะเกราะ 100 นะครับ เจาะเพิ่มเติมเท่ากับ DEX คูณ 0.25 เนาะสูงสุด 50 ถ้าอยู่ในสถานะพิเศษจะแรงขึ้นสูงสุด 3 เท่า แล้วก็ ถ้ามีอยู่ในสถานะอาเบดจะแรงขึ้นอีก 2 เท่าเนาะครับ ถ้าสถานะเซเลบิตี้ อะไรนะเซเลตี้เนี่ย 5 ขึ้นไป ก็จะโจมตี critical แน่นอนนะครับ จะประมาณนี้ ก็คือตี cri แน่นอนเนาะ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ไอสถานะนี้มันต้องใช้ Stand นี้ปะ ถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหม นี่ไง คือถ้าอยากจะแบบอยากจะแรงอ่ะ มันต้องมี Stand พิเศษเนาะ มันจะให้สถานะอาเบดเห็นปะ ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันโจมตี แรงขึ้นตามอาเบดสูงสุดคูณ 3 อันนี้สูงสุดคูณ 2ก็คือถ้ามี Stand rare เราจะ damage ได้ประมาณคูณ 6ปะใช่ไหมคูณ 3 คูณ 2เอาไปตีมอนเนี่ยได้คูณ 6 แต่ว่าถ้าไม่มีก็จะได้แค่คูณ 3 นะครับ แต่ว่าเป็นคูณ 3 แบบ cri ได้นะ ก็คือจะแบบหวังผลจากพวก crit damage อะไรอย่างเงี้ยได้ ก็พอไหวอยู่ละมั้ง ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะออกจากลินดอนไปแล้วนะ แต่ว่าก็ ถ้าใครอยากหาซื้อก็ยังหาได้นะครับ เห็นมี หลายๆคนเอามาเล่นกันเนาะเป็น แต่ว่าต้องมี Stand นะ แต่อันนี้ก็คือแบบ เอาไว้มาเอา buff ลินดอนเอาอะไรเงี้ยครับเฉยๆ ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็ออกจากลินดอนไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับกด โชว์อีกทีหนึ่งฟิวนี่